เออจังว่าตอนแรกเริ่มฉันจะกล่าวตอนไปมูลสละพ่อใหญ่พ่อคุณโยมแม่คุณโยมเพิ่นได้เดินทางถึงอาตมาทางโพนาม เพิ่นได้ยินเสียงคอย จึงไหวไหว จึงไหวไหว เข้าไปใส่ผ้ากันเศร้าพักอย่างงันเขาหน่อยก็เล่ากาย ขันนิมนต์ได้แล้วกันดีใจดอกสมเสือนพอคุณโยมแม่คุณโยมเพิ่นก็กลับสู่บ้านสถานห้องดอกแห่งหลัง ทางตัวฉันขันว่ารับได้แล้วดอกไม้คู่ขันนิมนต์ฉันก็เฮวนใจคิดอยากมาเห็นหน้า ดาวดาเนื้อกะเตรียมตัวตั้งท่าจังว่าคุณยายเอ้ยใบได้ถุงเรียบร้อยก็เลยเอิ้นดอกสังนี้ ว่าเนียนเอ้ยคอยอยู่ดีเด้อเนียนน้อยให้ของคอยซ้ำคอยเตามายืมเดี๋ยวนี้กันฟังฟ้าวันเนียนหน่อยให้อยู่คอง ให้จะดูแลห่วงขน้อยอ่อนสัมพังกลับสามเนนกับบัดว่าบ่เป็นอย่างดอกขรับสิโยของก้อยทาน ว่าแต่ตอนกลับบ้านมีปลาเกลือมะพร้าวอ่อนให้เพิ่นหิวอ่อนตอนกันมาบ้านฝากกะพูน เออทางตัวฉันนั่นก็ว่าได้ได้ให้เน้นโยกดตีได้เน้นเด้อกะจึงลีลาลงกระดวนมาตอนนั้นนะมือกะบายได้ผ้าจีวรมาพาดบาใบได้ถุงเรียบร้อยก็เลยดันลวงอลามตามสายนวลบ้านปลานหลวงรอกคุมควงคนทั้งปวงก็เล่าทวงสิไปแทนดอกที่ใด ฉันบอกใครสิไปเทศบ้านพุ่นแล้ว แล้วบัดนี้ฉันบอกใครสิไปเทศทางไกลพุ่นแล้วพวกคนโยมมานิมนต์สิวันไปละวันนี้ อันว่าฝูงคนเท่าสิไปนำฉันบ่โยมก็ตอบว่าบ่ผมนี่ยากเวียกบ้านกะการยงดอกให้ มัน ออกจากหันกะจึงฟ้าวฟ้าวยางเดินทางลาพ่อใหญ่จังมาเดินตามทางกะบานกาเมียบาน พวกผู้สาวทั้งค่ายอันทั้งหลายน้อยใหญ่พากันเดินสั่งฉันตอนสิจากแต่มือเศร้าได้จาเว้าเอิ้นสั่งความมา ว่าหลวงพี่หลวงพี่ขันเจ้าไปเทศได้กวยไข่ขนมพุงยัดใส่ทงมานำฝากเดฉัน แน่เด้อข้า ตั้งตัวฉันก็จึงว่า อูอู อู อีอู เฮ็ดจังใดจังสิเอามาได้อยากอายโยมทางไก่ตัวละนอกะสร้างว่า แล้วมัดนี้ขันยมพ่อยมแม่เจ้าภาพเพิ่นฮ้ออ่อนตอนแน่นแต้นให้อันแนวนั้นกะว่าใคร ออกจากขันกะขามทงนาเพียงลาพ่อใหญ่ได้ยินเสียงสังกากะนีนั้นมันห้อง เบิ่งมันบินมาเข้านำกันดอกเป็นหมู่จังว่าคนยายเอ้ยสักกุณาสอดแซวกะกินบ้องดอกป้าบอง ละเลียบจงดองปาคารอนตาอ่อนซ้อนมันขันกะนีนั้นมันห้อง หน่อยหนึ่งกาเว้าห้องอยู่ถึงผู้ดอกวอน วอนฉันได้ยินนกห้องกะใจโออาวคานิง เสียงกาเว้ามันห้องตอนฉันเดินเพื่อนยางไม่ใหญ่เอ้ย อันกาเว้ามันห้องว่าจังใดลอดดี อันกาเว้ามันห้องว่าเอาเอา เอาเอา เอาเอา อย่าได้จง แถมสมภารให้เป็นกงคงนงเอาเงินร้อยทิมใส่ผ้า นะ เออบ่ว่าหลายหรือหน่อยแถมแต่แม่เท่าแก่แถมสมภารถ้าแม่สถาเท่าคู่สุแก่ ทางนกแขกกะว่าเอาแทนแท้แก่บ่แก่กะกินมันพระพ่อโซนนกเขาขันอยู่ถึงผู้บ่ตอกูห่วงไว้ เลยบ่ตกลงให้อันจกลายกระเป๋าขาด ธรรมชาติบ่การใจเขียตานี้เหนียวแม่นบ่ยม โอ้ย มันจริงบ่ นะ เออจังว่าหัวใจเอ้ยมันลดเมื่อยม้อยม้อยย่านแต่บ่ทันงานบ่ทันนั้นก็มาถึงฝ่ายกะโยมตั้งเพีย ขันมาถึงกะโยมแล้วก็ดีใจดอกสมเสื่อนพ่อคุณโยมแม่คุณโยมเพิ่นก็ได้รับตอนตัวข้าว่ายังดี เขาและน้ำพากันปอนโมทนาสาธุการนำกันโคสุอันกะจนแล้ว ฉันเพนเสร็จกะจึงขึ้นเทศนาไว้ทานี่ละเด้อผู้ขายจำไว้โคสุคน อันว่าเปลี่ยนวันมือคือสุวรรณบ่ได้เปลี่ยนนั่นละแม่ใหญ่เดือนกะเดือนอีเกิงบ่เป็นขึ้นกะแม่นแรมมา เว้าเพื่อนบ้านของเจ้าหัวหลานว่านั้นนั่นก็ตั้งอยู่ใต้ฟ้าตั้งอยู่ถึงขี้ดินนั่นละอีพอหอดยามนอนบ่ได้กินหอดยามกินบ่ได้นอนสดบ่คือตั้งพิมผู้เพิ่นเกิดหลายปีก็เลยพากันเท่านั่งยานพองแขวร้อนหมากะเลี้ยงไว้เฮาหอนตั้งป้องเป็นขี้เหียนขันห่างเหียนกะพองกัน นะ เออเว้าพ้นบ้านน้องพ้นของบุกานั้นนั่นทางเต่าก็มีดองตัวพ่อใหญ่ ผู้จองห้องถือคนสั่งผู้ดีถือคนยอง เว้าเพื่อนกลองก็บอกคือกับคองอันขั้นจองก็บอกคือขั้นบวงหมักม่วงผิดกับหมากมีอันสมเจกะตังหอย อันผู้ใหญ่กะตั้งกับผู้น้อยอันจากว่าแนวใดจากมันเป็นแนวใดมาสร้างเป็นดอกแนวนั้นนะขันควายตายมันก็บ่กินหญ้าขันหมาตายก็บ่เฮา บ้านของพวกหมู่เจ้าสิเป็นแท้ดอกจังได้ อีกอันหนึ่งอัศจรรย์เอาให้ อัศจรรย์เอาเรือล้นคนหูหนวกบ้านคอยพุ่นผู้ใดเอินบ่ได้ยิน นั่นแล้ว นะ เออส่วนว่าบ้านศรัทธาพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายจักสิเป็นสันใดอาตมาจังมาพอ ขันมาเห็นก็ได้พอขันมาเห็นก็ได้ผ่านนอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ขันมาเห็นก็บ่พอขันมาพอก็จังเห็นนะ แล้วบัดนี้ขันมาเห็นกะโยมแล้วจักสิว่าสันได้ดอกคิดจะถามข่าวข้าวโมกะโยมผู้ฟังเรื่อง เพิ่นก็ยังได้ว่าหมาเห็นกันต้องอ้างแขวแมวเห็นแมวอ้างเสียงครูพวกหมู่ครูเห็นครูจะต้องอ้างชั้นคันดาวห้อยดอกบางอ้อย ผู้ใหญ่เห็นผู้น้อยจะต้องกล่าวคำถามอันนี้นั่นจะหัวหลานเห็นคุณโยมสิกล่าวพาดอกติตา เป็นจังใดละโยมตานศรัทธาเฮาเจ้าพ่ออันว่าไข่และเจ้าผู้ฟังคาเทศนา พวกพ่อสอนแม่สอนยังคอยอยู่สุขีดีตัวอายุหลายปันใดจังใหญ่มาดอกปันนี้อันเพิ่นว่าอันสิบปีอาบน้ำกะบ่หนาวสาวยี่สิบปีคะเล่นสาวกะบ่เบื่อสามสิบปีปันเตือนนอนก่อนไก่สี่สิบปีไปให้มาทอดขา ห้าสิบปีไปนามาทอดเขาจังว่าหกสิบปีอันเป่าคุยกะบ่ดังงามเจ็ดสิบปีตีระฆังกะบ่มวนแปดสิบปีหนวกดวนแล่นมาหู เก้าสิบปีลูกหลานมาดูแล้วให้ใส่ หอดร้อยปีอันไข่น้อยกะตายอันไข่ใหญ่กะตายอยู่เซื่อๆกะตายหอดร้อยยี่สิบปีตายบ่ตายกะพ่อเอาไปเทียมนะ อันนี้เป็นนิยายวางไว้ ผู้ใดฟังให้สาโลภสาดืนมันต่างคนต่างสิแขววอกความมันยำเท่าแก่ชราม อันต่างคนต่างสิตาฟังทั่ว ผัวหานัวเอ้ยน้ำเข้ามาคุณ อันต่างคนต่างสิสักไม่ทอนตำเข้าตัวแผ่นดิน อันต่างคนต่างสิดันดันดินบัดย้ำป่วยมาถึงอันต่างคนต่างสิโอยโอยข้างบัดหาเวียนมาต่อ อันต่างคนต่างสิไกลไหลห่องกันพงพันพี่น้องเก่า แม่นสิเอาหน่วยแก้วกันมาลอหอง กามบ่ ไหวนาหาลานาง สัตว์ทายโอ้โอ้ โอ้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 